มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิมรี่พาย ช่วยเหลือคุณตาขายยำแหนม เป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลสาวนะคะที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นสำหรับพิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์สาวที่โด่งดัง กับการไลฟ์สดนะคะ ขายสินค้าที่ไม่เหมือนใคร โดยเธอยังได้ทำ channel ใน YouTube เป็นรายการต่างๆนะคะ รวมถึงการเป็นจิตอาสาในแต่ละที่ให้ชาวโซเชียลเข้ามาชมค่ะ ล่าสุดนะคะ เธอได้เข้าช่วยเหลือครอบครัวของคุณตาพยุทธพ่อค้าขายยำแหนมวัย 70 ปี ที่มีบุตรสาวช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ชื่อว่าไพลิมวัย 50 ปี เดินได้แต่ว่าหูไม่ได้ยินค่ะ ส่วนคู่ชีวิตของคุณตานั้นได้จากไปนานแล้วนะคะ จึงต้องอยู่ดูแลกันไปสองพ่อบุตรตามที่มีตามมีตามเกิดค่ะ หากคุณตาออกไปขายยำก็จะล็อกประตูเอาไว้ เพื่อไม่ให้ใครเข้ามาทำอันตรายบุตรสาวได้ โดยคุณตาพยุทธเล่าต่อว่าบุตรสาวนั้นเกิดอาการผิดปกติตั้งแต่อายุ 8 ขวบนะคะ แต่ยังสามารถอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเองได้ นอกจากนี้คุณตายังกู้เงินมาดูแลบุตรสาวจำนวน 10,000 บาท ยอมเสียดอกเบี้ยแพงเพื่อต่อลมหายใจคนในบ้านค่ะ ทางนี้ตาพยุทธหวังว่าเมื่อจากไปแล้ว บุตรชายอีกคนซึ่งเป็นน้องชายของไพลินจะมารับพี่ไปดูแลนะคะ โดยจะยกที่ปลูกบ้านให้ ทางพิมรี่พายได้ถามต่อว่าทางบุตรชายคุณตานั้น มีครอบครัวหรือยัง มีภาระส่วนตัวไหม ซึ่งอาจดูแลพี่สาวได้ไม่ทั่วถึง จึงอยากยื่นมือช่วยโดยขอรับอุปการะบุตรสาวของคุณตาพยุทธนะคะ ในวันที่คุณตาไม่อยู่แล้ว ซึ่งทางพิมรี่พายจะออกค่าใช้จ่ายเองทุกอย่างค่ะ ทำให้คุณตาพยุทธถึงกับไหว้ขอบคุณพิมรี่พายนะคะ นอกจากนี้เธอยังใช้หนี้ให้กับคุณตาที่มียอดค้างชำระอยู่ 3,000 บาทสุดท้าย และเธอเองยังให้อุปกรณ์ทำมาหากินของคุณตาใหม่เรียกน้ำตาแล้วก็รอยยิ้ม ให้กับคุณตาพยุทธในน้ำใจครั้งนี้ ที่ทางพิมรี่พายมอบให้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ขอขอบคุณที่มาจากพิมรี่พายและขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ